ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าที่เขาบอกกันว่าใส่หินแล้วดี หินบำบัด หินจะช่วยเราด้านโน้นด้านนี้มันคือช่วยยังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ วิทยาศาสตร์เนี่ยได้อธิบายเรื่องพลังงานของหินว่าหินมีส่วนประกอบของดินน้ำลมไฟ ซึ่งเหมือนในร่างกายมนุษย์เป๊ะเลย มันก็เลยถ่ายเทพลังงานให้กันได้ และหินแต่ละก้อนเนี่ยเขาก็ได้สะสมพลังจากจักรวาล แสงอาทิตย์แล้วก็รังสีต่างๆ ผ่านเวลายาวนานเป็นร้อยเป็นพันปี ทำให้หินแต่ละชนิดมีพลังงาน รูปร่าง ขนาด แล้วก็สีสันที่ต่างกันไปค่ะ คนโบราณเขาก็เลยคิดค้นการนำพลังจากหินแต่ละชนิดเนี่ยออกมาใช้เป็นเครื่องมือในการบำบัดรักษาโรค เป็นศาสตร์โบราณอีกแขนงหนึ่งที่เรียกว่า Crystalhealing หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าหินบำบัดนั่นเองค่ะ นักบำบัดที่มีประสบการณ์การบำบัดคนด้วยหินนะคะ อธิบายไว้ว่าการบำบัดโรคด้วยหินต่างๆก็คือการสร้างสมดุลให้พลังชีวิตของเรา เพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือที่บางคนเรียกว่าแสงออร่า แสงนี้จะเป็นสีแล้วก็เป็นลักษณะยังไง จะออกมาตามสุขภาพ ความเจ็บป่วย อารมณ์ แล้วก็ลักษณะนิสัยของแต่ละบุคคลเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นออร่าด้วยตา แต่ว่าทุกคนน่ะสามารถรับรู้ความรู้สึกจากออร่าของคนอื่นได้นะคะ นึกออกไหมกับบางคนเราไม่เคยรู้จักกันเลยอะ แต่ว่าพอเจอครั้งแรกทำไมรู้สึกเย็นสบายดีจัง หมายถึงว่า อยู่กับคนนี้เรารู้สึกเย็นสบายใจอะไรเงี้ย แต่กับบางคนยังไม่ทันพูดอะไรเลย แค่อยู่ใกล้ๆก็รู้สึกแบบอึดอัด บอกไม่ถูกอะเนาะ เนี่ยแหละค่ะ มันคือเอฟเฟกต์ของออร่าที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเราสัมผัสได้ เข้าเรื่องหินบ้าง หินก็มีการถ่ายเทพลังด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ สมมุติถ้าเราอยู่ในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอหรือว่าเจ็บป่วยอยู่เนี่ย เราได้สัมผัสกับหินก้อนที่มีพลังดีๆ กฎของการสะท้อนกลับก็จะเกิดขึ้นทันทีค่ะ พลังจากหินเนี่ยจะแทรกซึมส่งคลื่นความถี่เข้าสู่ร่างกายของเรา ไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของเราให้จัดการกับความไม่สมดุลในตัวนะคะ แล้วก็เอาพลังทุกอย่างที่เป็นด้านลบออกไป เนี่ยคือสาเหตุที่เราจะต้องล้างหินด้วย ต้องคลีนพลังงานลบออกจากหินด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือห้ามคนอื่นมาจับหินของเราค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนนี้ เขามีปัญหาอะไรในตัวไหม ออร่าเขาเป็นยังไง ดีหรือไม่ดี บางทีแบบจับปุ๊บเนี่ยมันก็คลื่นพลังลบหรืออะไรมันก็อาจจะมาติด หินของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันละเอียดเรื่องนี้อีกทีค่ะ สรุปก็คือทุกวันนี้พลังของหินก็ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ส่วนมากคนที่เชื่อก็คือคนที่ลองใส่หรือว่าลองพกหินแล้วเนี่ยได้ผลจริงๆ ดาวเองก็ชอบหินมาก สะสมหินมาตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อ 100% เลยว่าหินเนี่ย ช่วยเราได้ หินแต่ละชนิดเนี่ยถ่ายเทพลังงานดีๆให้เราได้จริง ไว้คลิปหน้ามาคุยเรื่องหินกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ